เซนไปช่วยแม่ขุดหาไดโนเสาร์หน่อย เร็ว ขี่ม้าไปเลย มาตามมา ตามแม่มา จอดม้าไว้ตรงนี้แหละม้าไม่ต้องเอาตามให้ม้ารอที่นี่ม้าได้พักหญ้า เซนเอาอันไหน เซนเอาอันไหน
อันนี้
อันนี้ นี่ครับมา เนี่ย
แล้ว
มาหาฟอสซิลกัน ฟอสซิลจะอยู่แถวไหนนะลองหาสิ ตรงนั้นมีไหม
ไม่มี
งั้นลองตรงนี้สิ
นี่
นี่หรอ นี่แม่ว่าไม่ใช่นะ ลองหาดูก่อนเนี่ยแม่ว่าแถวแถวเนี้ยเมื่อวันก่อนแม่เห็นฟอสซิลอยู่แถวนี้นะ
จะดู
มาก แถวนู้นเหรอแม่จำได้มันอยู่แถวนี้ รูนี้หรอก เนี่ยแม่จำได้ที่เซนเคยเจอตรงนี้ อาเซนลองขุดหน่อยเร็วมา นี่มาช่วยกัน ขุดเลยขุดแรงๆลึกๆ มีไหม
ไม่มี
มีเฮ้ยลองเปิดลองขุดลึกๆยังมันลึกไม่พอ ทิ้งใบไม้ช่วยกัน เฮ้ยแม่ว่าแม่เจออะไรเซนลองขุดดิ เคลียร์มา ฝังลึกไป ช่วยกัน
ช่วยไหน
เฮ้ยจะใกล้แล้วต้องด้านไหนเนี่ยเอานี้ไหมเอานี้ขุดอุ้ยอะไรอะ อะไรอะ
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 เจ้า
ไหนใช่เปล่า
ไก่
ลองดูดิ ท่อหรือเปล่านั่นมันท่อหรือเปล่า
จ้า
อะไรอ่ะลองดูดิเซนหาดิ
หนักหนามาก
อ่ะลองเปลี่ยนอันนี้ก็ได้
อันนี้
เซนลองอันนี้อันนี้มันไม่ขึ้นมันเล็กอันนั้นใหญ่อันนั้นจะได้ช่วยได้ อันนี้เล็ก
เอ
หุ้ยนั่นน่ะเจอแล้วน่ะอะไรอ่ะ ไดโนเสาร์หรือท่อแป๊บ
แม่ขุดลึกไปหน่อยป่ะ
ออก
เนี่ยอะไรอ่ะ เฮ้ย ใช่แน่เลยอ่ะฟอสซิลไดโนเสาร์
ใช่เปล่า
เปื่อน อะไรเอาออกอันนี้เอาออกเปื้อน อ่ะเชิญ มาช่วยกันช่วยกัน
อันนี้
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย เจออะไรอะเซน เฮ้ย
เฮ้ย อะไรอะ
เจออะไรอะ
อะไรอะ
ไดโนเสาร์
เฮ้ย เซนเจอเหรอ
เล่นเจอเหรอ
อุ้ยเซนเป็นคนค้นพบไดโนเสาร์ อันนี้ลูกไดโนเสาร์ใช่ไหม
ใช่ป่ะ นี่มันอะไรอะไทแรนโนซอรัสเล็กซ์
ไทแรนโนซอรัสป่ะ
ใช่
เฮ้ยอันนี้ของเล่นเซนนะ
ไม่จริง
ของเล่นเซนเป็นของเซนเลยไทแรนโนซอร์มีอีกเปล่ามีอีกเปล่า
ไม่มี
ตรงอื่นมีอีกเปล่าเซนลองขุดตรงอื่นดิ
มีตัวเดียว
ลองขุดดิมีตรงอื่นอีกเปล่า
วันนี้ไม่มี
มีอาจจะมีตรงอื่นอีกนะ เซนเป็นคนค้นพบไดโนเสาร์เหรอ <laughs> ฝังเลยเหรอลูก ฝังเลยเหมือนเดิมใช่ไหมให้อยู่ในดินเหมือนเดิม มันเป็นฟอสซิลต้องอยู่ในดินใช่ไหม
นี่ไงฉันเจอฟอสซิลไดโนเสาร์เปล่า เจอเป็นตัวทีเร็กซ์ด้วยนะเนี่ย
ติดเลยแม่ ติดอยู่ใน
นี่ไง นี่ไง ทำไงดีอะเอาทำไงกับมันดี
เอาไปล้างน้ำไปล้างน้ำก่อน
ไปล้างน้ำไหม
คุณแม่ไปล้างน้ำมาคุณแม่ก่อน